สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้เรา กำลังเอา รถ Revo 4ขอครับ ไปทำการเปลี่ยนล้อแล้วก็เซ็ตช่วงล่างใหม่ให้นิ่มกว่าเดิมครับ ก็เนื่องจากเมื่อวานไปรับรถกลับมาแล้วทีเนี้ยโอ้โห รถเดิม ถ้าตัวเปล่าๆไม่ขนของ ขับไกลๆนี่ก็ จุกเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไป อาจจะเอาไปทำการยกขึ้นสักนิดนึงครับ แล้วก็เปลี่ยนล้อ เป็นแบบออกแนวลุยหน่อยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะแปลงโฉมตัว Revo 4ขอนี้เป็นยังไงบ้าง เพราะพรุ่งนี้เราต้องเดินทางไปบุรีรัมย์ครับ ถ้าไปสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ บอกเลยครับกว่าจะถึงเนี่ยมีจุกแน่นอน ก็เดี๋ยวเช้านี้เราไปที่ร้าน ล้อก่อนครับ ก็คือผมนัดกับพี่อั๋นไว้ร้านตรง เมเจอร์รังสิตครับ เดี๋ยวเราไปเดินทางไปดูกันครับว่าผมเลือกล้อเป็นลายไหนไว้ แล้วก็ยางรุ่นไหนไว้ และใส่ออกมาจะเป็นแนวไหน ก็เดี๋ยววันนี้ไปตามชมกันครับ ทั้งไปที่ร้านล้อแล้วก็เดี๋ยวไปโรงงานโช้คเลยครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ร้านกันเลยครับ เดี๋ยวรถติด โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านพี่อั๋นครับ ก็ตอนนี้เราถึงร้าน เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางก่อนครับ พอดีช่างยังไม่มามาเช้าเกิน ก็ ล้อมาแล้ว เดี๋ยวรอหยิบยางมาให้ครับ ก็เดี๋ยวดูกันว่าใส่แล้วออกมา รถจะเปลี่ยนไป เป็นประมาณไหน แล้วก็ เสร็จจากนี่เราก็ไปนู่นต่อเลยครับ โรงงานโช้ค Profender โอเคครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูตอนเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางครับ อันนี้เป็นล้อที่ทางผมสั่งมานะครับ เป็นล้อ Evo Sport ครับ ขอบ 16 ครับ กว้าง 8 นิ้วครับ ส่วน Offset ก็จะบวก 20 นะครับ ขนาดล้อขนาด Offset หน้าหลังจะเท่ากันหมดครับ ทั้ง 4 ล้อครับผม อันนี้ก็ใส่จุ๊บลมมีเนียมที่ผมเอามาให้ใส่เพิ่มครับ ส่วนอันนี้เป็นยางของเราครับที่สั่งไว้ครับ อันนี้ก็เอายางใส่ล้อเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้เราก็ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้วครับ ความรู้สึก ตอนแรกผมคิดว่า ยางเนี่ยต้องเสียงดังมากเลยนะ แต่พอขับ ออกมาปุ๊บ เฮ้ยเสียงยางมัน ไม่ได้ดังอย่างที่ผมคิดไว้ครับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่ายางเพิ่งเปลี่ยนด้วยหรือเปล่า แต่เดี๋ยวรอดูว่า เราใช้ไปประมาณกี่พันโลแล้วมันถึงจะมีเสียงดังแบบดังหอนมาในตัวรถอะครับ แต่ณเวลานี้คือตอนเปลี่ยนมาใหม่ๆเสียงยางคือเงียบครับไม่มีเสียงดังเลย ก็เสียงแบบนิ่มๆธรรมดาครับ แต่ความรู้สึกกับ ยางที่ติดรถมาผมว่า ความรู้สึกผมนะ ผมว่าอาการแบบ มันนุ่มขึ้นหน่อยนึง อาการมันเด้งเด้งน้อยลงอะครับ แต่ตอนนี้ที่เด้งอาจจะเด้งที่ว่า อาจจะเป็นช่วงล่างครับ เดี๋ยวผมลองดูอีกทีว่าหลังจาก เปลี่ยนช่วงล่างแล้ว อาการเด้งจะน้อยลงมากน้อยแค่ไหนครับ เดี๋ยวรอดูกันครับ ตอนนี้กำลังวิ่งไปเปลี่ยนช่วงล่างแล้วก็ set up แหนบข้างหลังใหม่ ตอนนี้ผมขอขับรถไปที่โรงงาน Profender ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงงานครับ
เกือบ2 นิ้ว เลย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 
มันขึ้นอยู่พี่ น่าจะผลิตอยู่ น่าจะผลิตอยู่พี่ ได้พี่ ล็อกเก็ตอะเหรอ ตัวต่อนะ มันสวิงให้
ก็ตอนนี้ รถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ มาลองขับแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้จะขับกลับบ้านโหอารมณ์ อารมณ์ผิดกับ ขามาเลยครับ คือพอเปลี่ยนโช้คไปแล้วก็ข้างหลังก็คือจัดการทำเซตแหนบใหม่ครับ ก็ ของผม step ที่คุยสรุปก็คือยกข้างหน้าขึ้นประมาณ 1.5 นิ้วครับ ก็คือนิ้วครึ่ง ส่วนข้างหลังก็ไม่ยกครับ คงความสูงของเดิมไว้ครับข้างหลัง ส่วนข้างหน้าก็ยก 1.5 นิ้ว ผมว่า ทรงกำลังดีครับ ไม่สูงเกินไปไม่เตี้ยเกินไป แล้วก็หลังจากทำการเซ็ตแหนบออกมาใหม่เนี่ยครับโหคนละเรื่องเลยครับ เหมือน อารมณ์มันไม่ได้นิ่มเหมือนรถเก๋งนะครับ แต่ก็คือ จะเหมือนกับรถ พวกกระบะพวก Prerunner หรือว่ารุ่นที่สูงกว่านี้ครับ ที่มันจะไม่เด้งไม่โดดไปครับ มันก็จะมีอารมณ์แบบ จ้ำสะพานแล้วก็ดูดลงไปคือไม่กระดอนนะครับ เนี่ยครับ สังเกต นะครับ ผมขับทางมันก็จะไม่ถึงกระเรียบมากนะครับ แต่ก็คือจะประมาณเนี้ยครับ ไม่เด้งเหมือนเมื่อไม่เด้งเหมือนตอนขามาครับ ผมว่า ขับดีครับ ไม่เหนื่อยเลย ก็เดี๋ยว ต้องกลับไป ตั้งศูนย์หน่อยครับ มันจะมีอาการพวงมาลัยกินนิดนึง เพราะว่ารถเราเปลี่ยนช่วงใหม่เป็นสูงขึ้น แล้วก็ ทำอะไรใหม่ด้วย ก็เดี๋ยวไปให้เขา ไปให้ร้านตั้งศูนย์ดูอีกทีหนึ่งก็ ถือ โดยส่วนตัวผมถือว่าเปลี่ยนมาเปลี่ยนโช้คมาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางมา happy ไหม happy เลยครับ อย่างนี้ค่อยแบบ น่าขับมากขึ้นเลยครับ ขับไม่เหนื่อย โอเคครับ เดี๋ยวผมขับรถกลับ ร้านก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยว ต้องมีไป ตั้งศูนย์ แล้วเดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวถึงร้านเดี๋ยวถ่ายรูปแบบ รีวิวรวมๆให้ดูอีกทีครับว่าวันนี้ผมไปทำอะไรมาบ้างกับรถ4ขอคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครับผม ก็ สำหรับเมื่อวันจันทร์ที่ทำรถเสร็จกลับมาครับ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนช่วงล่าง พอดีมาถึงบ้านเย็นแล้วไม่ได้ถ่ายสรุปแล้วก็ เช้าวันอังคารผมเดินทางไปบุรีรัมย์เลย ก็ถือเป็นการลองรถไปเลย ก็ มารีวิวให้ดูครับ ดูโช้คหน้าก่อนนะครับ ตัวนี้โช้คหน้าจะเป็น monotube ครับ ก็คือ standard แล้วบวก 2 นิ้วครับ ก็คือข้างหน้าผมจะปัดขึ้นมาประมาณนิ้วครึ่งครับ ส่วน เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นตัว monotube ปรับได้ 8 ระดับครับ ส่วน แหนบผมก็มี ทางช่าง มีทำการเซตแหนบให้ครับ ก็คือตัวแหนบบรรทุกด้านล่างก็ นำมาดัดลงครับ เพราะด้านหลังอ่ะตอนแรกที่คุยกับช่างบอกว่า จะให้ใส่โช้คไปก่อน ยังไม่ทำแหนบครับ แต่พอช่างได้ลองขับบอกว่าผมเซ็ตแหนบให้ดีกว่า เพราะกลัวว่าเปลี่ยนโช้คไปจะไม่เห็นผล ผมว่าเซตนี้โอเคเลยครับ รวมกับ ล้อและยางชุดนี้นะครับ ก็ โดยส่วนตัวผมขับไปบุรีรัมย์ไปกลับ 800 โล เส้นทางก็มีหลุมมีบ่อ มีคลื่นอะไรบ้าง ส่วนตัวผมโอเคเลยครับ ชอบเลยครับ ชุดนี้ก็จบแล้วครับ ก็คือช่วงล่างผมไม่ทำอะไรเพิ่มแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาสรุป รวมให้ดูอีกทีนะครับ สำหรับล้อชุดนี้นะครับ ล้อยางก็คือล้อผมใส่เป็นตัว Evo Sport ครับ8 นิ้ว หน้ากว้าง 8 นิ้ว ขอบ 16 ออฟบวก 20 ครับ ก็ใส่มาแล้วก็ไม่ล้นมาก ไม่หุบมาก กำลังดีครับ นี่ครับ 8 นิ้วคูณ 16นี่ล้อนะครับ แล้วส่วนยางครับ ตอนแรกผมจะเลือกใช้เป็น BF แต่ผมกลัวเรื่องมันจะดังมากอะไรไหม เพราะดอกแบบนี้ผมไม่เคยใช้ ผมก็เลยเลือกเป็นโอตานิ ซึ่งราคาก็พอรับได้อยู่ครับ ไซส์ยางก็เป็น 245 70 16 ครับ ตัวนี้เป็นยางปีใหม่นะครับ ยางปี 22 สัปดาห์ที่ 32 เนื้อยางก็สัมผัสแรกตอนผมกดดูก็นิ่มครับ ชอบเลยครับ ก็นี่ครับ ด้านหลังก็สเปคล้อเท่าด้านหน้าครับ ก็คือ8คูณ16 แล้วก็บวก 20 ครับ ไซส์ยางก็เป็น เท่ากับด้านหน้าครับ 245 70 16 ออฟบวก 20 เหมือนกัน จุบลมผมก็เอาจุบลมมาใส่เพิ่มครับ จะได้ดูสวยๆหน่อยเป็นจุบลมมีเนียม ครับสำหรับล้อยางชุดนี้ครับที่เปลี่ยนมาผมว่าโอเคเลยครับ เสียงยางไม่ดังมาก ก็คือยังอาจจะเป็นเพราะ เพิ่งเปลี่ยนมาด้วยมั้งครับ เดี๋ยวรอดูว่าถ้าสัก10,000 โลครับว่าเสียงยางมันจะ ดังไหม ก็ พอใจครับกับเซตนี้ก็คือล้อยางแล้วก็ชุดช่วงล่างก็คือราคาเป็น ตามประมาณที่ผมตั้งเป้าไว้ไม่เกินงบครับ ส่วนล้อเดิมผมก็ทำการเทิร์นขายไปเลยครับ ก็เดี๋ยว มารีวิวรวมให้ดูอีกทีครับ ด้านในครับ ด้านในก็ยังเป็นเดิมๆครับนี่ นี่เป็นหน้าจอที่ได้มาจากโรงงานครับ ก็เป็นมีต่อ Apple CarPlay ด้วยครับสำหรับเครื่องเสียงก็พอประมาณครับฟังได้ แก้เหงาครับ แต่ส่วนตัวผมเป็นคนไม่ชอบทำเครื่องเสียงอยู่แล้วก็ใช้เซตนี้เลยครับ ส่วนที่นั่งคนขับถามว่าสบายไหม โดยส่วนตัวผมไม่มีปัญหาเลยครับ ขับทางไกลผมก็ปรับเบาะเนี่ยครับ ขับได้พวงมาลัยก็อยู่ในระดับนี้ก็โอเคอยู่ครับ กับรถราคา 500,000 กว่าบาท ผมว่า ได้เท่านี้ก็ happy แล้วครับ นี่ ส่วนเบาะคนนั่งข้างก็จะพับได้อย่างเดียวเลื่อนหน้าเลื่อนหน้าถอยหลังไม่ได้ ก็นั่งสบายอยู่นะครับ ผมลองนั่งดูละ ด้านบนก็นี่ครับ มีไฟ แล้วก็มีช่องเก็บแว่น ก็ในรถจะมีประมาณนี้ครับ เครื่องมือจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ส่วนแม่แรงจะอยู่ด้านหลัง ด้านหน้าก็ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบธรรมดาเลย ไม่มี daylight เป็นนี่ครับ กระจังหน้าเป็นดำด้านมาดิบๆเลยครับ กระจกมองข้างก็ไม่ได้พับเก็บไฟฟ้านะครับ พับมือ มือจับประตูก็สีเดียวกัน ผมว่าก็โอเคอยู่ครับ สวยดู แต่กระจกตัวนี้จะเป็น ปรับไฟฟ้าจากด้านในครับ แต่แค่พับมือแค่นั้นเอง สำหรับด้านท้ายไฟท้ายอะไรก็ประมาณนี้ครับ กล้องมองหลังไม่มีนะครับ จะ ลำบากแรกๆหน่อยครับ ไม่ชินครับ ปกติใช้รถที่มีกล้องมองหลังมา ตอนนี้ก็ต้องเอี้ยวตัวมอง โอเคครับ ก็ สำหรับการรีวิวก็มีประมาณนี้ ที่ผมไปทำช่วงล่างเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนยางมาก็ การขับขี่ก็ผม happy ครับกับรถRevo 4ขอตัวนี้ ถ้าไม่ทำช่วงล่างมา ผมว่าสำหรับผมโหจุกมากครับ ขับเหนื่อย แล้วมันยังไงครับ ขับรถไกลๆ แล้วมันไม่มีอารมณ์ขับรถอะครับ แต่พอเปลี่ยนช่วงล่างทำอะไรมาปุ๊บ ผมขับไปกลับบุรีรัมย์800 โลนี่ 800 กว่าโลนี่สบายเลยครับ คือแบบ มันอาจจะไม่นิ่มเท่ารถเก๋ง แต่มันไม่มีความกระด้างเหมือนตอนแรกที่ออกมาครับ ใครตัดสินใจอยู่ ผมแนะนำเลยครับ ตัวนี้ครับ ก็คือมันใช้งานได้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ขนของได้สำหรับผมตอบโจทย์หมดทุกอย่างเลยครับคันนี้ โอเคครับ ก็เดี๋ยว ไว้ต่อไปผมจะทำอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวผม มารีวิวให้ดูครับ ก็มีโปรเจกต์อีกหลายอย่างเลยครับ แต่รอก่อนช่วงนี้ รอเงินครับ เดี๋ยวหาเงินแล้วก็มาแต่งรถสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามช่องผมไว้ด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ